มาเว้าเรื่องเกษตรยั่งยืนสู่พี่สู่น้องฟังครับ ซึ่งการเฮ็ดเกษตรนั้นพื้นฐานของคนอีสานเราคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่าก็มีอีกหลายอย่างครับที่สิมาเติมเต็มให้การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเรานั้น เขาเรียกว่ามีชีวิตชีวา มีความยั่งยืนครับ เฮ็ดแล้วบ่ขาดทุน มันมีอีกอันหนึ่งครับที่อยากสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็คือหนอนครับ หลายๆคนฟังเบิ่งอาจสิว่าอี๋แต่ขี้เดียดครับสกปรก แต่ว่าหนอนที่สิเว้าถึงนี่คือหนอนแมลงวันลายครับ ลักษณะก็ก็สิบ่คือหนอนแมลงบ้านเราบ่คือเลยครับ แม้แต่ว่านิสัยการกินการอยู่ของเพิ่น เพราะว่าหนอนแมลงวันลายนี่สิกิน สิกินเศษอาหารเป็นหลักครับ อันนี้ครับ ผมเอามาให้เบิ่งอันนี้ผมฝานบักม่วงฝานเศษต่างๆเอาไข่ลงน้อยเดียวเองครับเห็นบ่ครับนี่เราใส่เศษอาหารให้เขาใส่เศษอาหารครับลงเห็นบ่ครับคราวเดียวครับเศษอาหารเศษบักม่วง เศษข้าวเศษน้ำเราครับเวลาเรากินเหลืออย่าถิ้มครับอย่าถิ้มเราเอามาเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย เพราะว่าเศษอาหารเราไปถิ้มลางเทื่อเป็นบ่อกำเนิดของเชื้อโรคครับของแมลงวันบ้านมาไข่มาตอมครับเรามาถิ้มลงถังเลี้ยงหนอนแมลงวันลายครับเพิ่นสิกินไวอีหลีครับไปกินจุบๆๆๆใหญ่ไวคักครับหนอนแมลงวันลาย ซึ่งประโยชน์เบื้องต้นก็คือเห็นบ่ครับว่าช่วยกำจัดเศษอาหารได้ไวอีหลีครับเศษอาหารการกินเศษผลไม้รากไม้โดยเฉพาะช่วงนี้ครับบักม่วงหลายๆนี่เอามาเลี้ยงครับก้างปูก้างปลาหัวปลาเหลือเอามาเทลงครับตำบักหุ่งกินบ่หมดหมู่นี่ครับเอามาถิ้มลงเลยใหญ่ไวคักครับซึ่งอยู่บ้านก็เลี้ยงหลายครับเลี้ยงใส่กระบะเอาไว้ไปเลี้ยงไก่ไข่ครับไข่ดีคักเลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงกบแฮ่งดีคักแฮ่งกินดีครับช่วงนี้บักม่วงหลายครับไทบ้านเพิ่นก็เอามาฝากเอามาแลกหนอนครับเอามาแลกไข่หนอนแล้วก็เอามาฝากเอามาแบ่งครับผมก็ฝานนี่แหละครับผมก็ฝานฝานใส่ชั้นไว้แบบนี้ครับนี่เห็นบ่ครับผมก็ฝานใส่ชั้นไว้ให้เพิ่นมื้อสองมื้อเพิ่นก็มาเอาเอาบักม่วงมาแลกครับเขาก็สิฝากออกครับแบ่งไทบ้านไปเลี้ยงครับเพิ่นก็เอาบักมี่บักม่วงมาฝากซึ่งวิธีการเพาะก็ง่ายๆครับเพาะง่ายๆเราใช้ของที่เรามีบ่ต้องซื้อครับเน้นของง่ายๆจั่งเราสิฟักเนี่ยสมมุติว่าเราได้ไข่มาครับไข่ที่เราเราเก็บมาแต่เอ่ออาหารล่อก็ได้ครับเห็นบ่ครับเราเก็บมาแต่อาหารล่อ นี่ครับเราก็ขูดครับ หากระบะพลาสติกก็ได้ครับกระบะขนมเส้นบ้านเราเวลาซื้อขนมเส้นกินแล้วอย่าถิ่มครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ซื้อครับ เราซื้อข้าวปุ้นขนมเส้นมาเราก็กินแล้ว เราก็เก็บถาดพลาสติกตัวนี้ไว้ครับ เอามาใส่กระบะสำหรับฟักหนอนเห็นบ่ครับเรากระดาษรองจักหน่อยหนึ่ง ขูดไข่เขาลงไว้ครับแล้วก็วางเทิงอาหาร ซึ่งอาหารนี่ก็หาของที่เรามีครับช่วงนี้บักม่วงหลาย เราก็ใช้บักม่วงแก้วเรานี่แหละฝานครับเราฝาน เราฝานเปียงสิครับเป็นเปียงสอง เปียงด้านหนึ่งครับเป็นเปียง เป็นเปียงผิวเขาด้านหนึ่งตัวนี้ครับนี่ ครับอันนี้เราเราวางขวำลงครับ ทางนี้เราก็วางขวำลงคือกันครับบ่ครับวางขวำลงไว้ เสร็จเราก็เอากระบะ กระบะไข่หนอนมาวางแบบนี้เลยครับนี่ ประมาณ สามสี่ มื้อครับเขาก็สิฟักเป็นโตลงไปหากินบักม่วงเรา ใหญ่ไวครับใหญ่ไว ผลไม้เป็นอาหารล่อ ครับถ้าบ่มีถาดเราก็ใส่กระดาษธรรมดาก็ได้ครับเห็นบ่ครับแบบนี้ เราใส่กระดาษธรรมดาก็ได้ ถ้าเราได้ไข่มา ครับ ถ้าถ้าเรามีไอ้โรงบินครับ เราก็อาจสิเอาแบ่งให้ไปให้เขาไข่ตรงแบบนี้เลยก็ได้ครับ เขาก็สิมาไข่จากมื้อสองมื้อเราก็ยกออกมาครับบ่ซั้นมันสิหลายรุ่นเดะหนอน มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ จักสองสามมื้อพอแต่มันเริ่มฟัก เราก็เอาออกมาครับ เอามาใส่ชั้นเลี้ยงระวังมดให้ดีครับ เห็นบ่ครับ ใส่ชั้นเลี้ยงอันนี้ อันนี้หลายมื้อแล้วครับประมาณเอ่อมื้อที่ มื้อที่ห้าครับตัวนี้ผม เอาฝานบักม่วงเอาไปไว้ในโรงบินครับแล้วก็ จักสองสามมื้อก็ยกออกมาครับบ่ซั้นมันสิหลายรุ่นเห็นบ่ครับสิเบิ่งให้เบิ่งเด้อครับว่า มันเป็นจั่งใดเห็นบ่ครับ เป็นหนอนอายุประมาณจักห้าหกมื้อครับตัวนี้ เห็นบ่ครับเขาก็สิ แต่ว่าอาจสิมี <laughs> รุ่นพี่ปนมาบ่เป็นหยังครับอันนี้ อาจสิติดไปกับบักม่วงเห็นบ่ครับอันนี้ประมาณ ห้าหกมื้อ เราก็มาเลี้ยงครับเพราะหนอนนี่ เลี้ยงประมาณจักบ่เกินยี่สิบมื้อครับบ่เกินยี่สิบมื้อเราก็ไปให้ไก่ได้ เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเราได้ครับ ประหยัดต้นทุน แล้วก็เฮ็ดให้สิ่งแวดล้อม นำบ้านเราบ่เหม็นครับเห็นบ่ครับ เลี้ยงแบบบ่ได้ใช้ ลงทุนอิหยังเลยครับเราใช้ ของที่เหลือในบ้านเรานี่แหละครับเศษบักม่วงเศษกล้วยเศษหยังต่างๆ เติมเศษอาหารเข้าไปให้กิน ครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมเด้อครับว่า หนอนแมลงวันลายเนี่ยเพิ่นสิมีโปรตีนหลายอีหลี โปรตีนสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ นี่นะครับโปรตีนสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงแบบง่ายๆบ้านๆนี่แต่ว่าโปรตีนนี้ สูงคักครับ โปรตีนนี่สูงคักสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอาไปเลี้ยง ไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไก่งวงเลี้ยงดีคักครับเลี้ยงดีคัก ซึ่งถ้าเทียบกับอาหารตามตลาดครับที่เราซื้อมาเนี่ย เป็นมีสารถนอมมีสารเร่งน้ำครับ โปรตีนอย่างหลายก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหก สิบห้า ครับ แต่ว่าโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนมีชีวิตครับ มีวิตามิน นอกจากโปรตีนหนอนแมลงวันลายเนี่ยเพิ่นสิมีโอเมก้าสาม หก เก้าครับ เห็นบ่ครับ เป็นกรดไขมันเป็นโอเมก้าที่มีประโยชน์อย่างอีหลีครับสำหรับสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างการเจริญเติบโตให้สัตว์เลี้ยงเราครับ ถือว่าสูงคนกินก็ได้ครับ ถ้าเราเลี้ยงดีๆ คนกินก็ได้ครับ ต่างประเทศเพิ่นก็มากินกัน จั่งอยู่สิงคโปร์ ก็มาเว้าสู่กันฟังครับ เทคนิคการเลี้ยงง่ายๆช่วงนี้ครับ บกม่วงหลายๆที่มันถูกลมพัดฤดูร้อนเก็บมาครับ กินเหลือเราก็หมักใส่ อี เอ็ม ไว้ครับหมักใส่ถังไว้เป็นอาหารล่อหมักเอาไว้ครับ มูลค่าสูงอีหลีครับเรามาเปลี่ยนเป็นหนอน โปรตีน สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ขายโลนึงก็หลายร้อยครับ หลายร้อยเราขาย ก็เป็นเลี้ยงนกเลี้ยงไก่ตีเลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงไก่ไข่ครับทีนี้มาเบิ่งนะครับจากการเพาะเลี้ยงครับ ไปเบิ่งว่าในโรงบินครับ อันนี้เห็นโรงเห็ดเห็ดกวางนิดนึงครับ เพราะว่าอยากเฮ็ดแนวอื่นนำครับ อยากเลี้ยงสับปะรดสีเพาะต้นไม้ก็เลยเฮ็ดกว้างหน่อยนึงก็บ่เฮ็ดบ่ยากครับเราใช้มุ้งขาวที่มีขายทั่วไปนี่แหละครับม้วนบ่แพงครับ แล้วก็ใส่สั้นวางอย่างเห็นนี่ครับ เป็นสั้นวางหนอนระยะดักแด้ครับ เพราะว่าหนอนระยะดักแด้นี่มันใช้เวลาประมาณจักสิบถึงสิบห้ามื้อครับ ประมาณครึ่งเดือนสำหรับที่ที่ฟักฟักออกเป็นแมลงวันลายครับ บินออกไปโรงบินครับ บินออกไปข้างนอก ซึ่งจุดที่เราวางหนอนระยะดักแด้นี่ต้องให้อยู่ร่มครับ อย่าให้ถูกแดดถูกฝน ให้เพิ่นอยู่มุมมืดจักหน่อยหนึ่งเห็นว่าจั่งซี้เลยครับนี่เพิ่นสิมักอีหลีครับที่ฟักทยอยฟักออกไปเป็นแมลงวันลายให้เราไปไข่ครับ ไปผสมพันธุ์ไปไข่เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าจากที่เพิ่นฟักไปแล้วเพิ่นไปกินน้ำไปกินน้ำหวานไปผสมพันธุ์ไปไข่แบบใด เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ประตูเฮ็ดดีๆเด้อครับบ่ซั้นนี่เดี๋ยวเพิ่นสิบินออกครับไปเบิ่งกันครับ นี่ครับจากจากที่จากตัวนี้ครับเป็นชั้นวางเฮ็ดง่ายๆครับใส่ไม้ก็ได้ใส่เหล็กก็ได้ซื้อถาดพลาสติกจะเป็นชั้นที่เราเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ง่ายๆครับ ครับเป็นหนอนระยะดักแด้เดี๋ยวสิให้เบิ่งนิดนึงครับว่าหนอนระยะดักแด้เพิ่นเพิ่นหน้าตาเป็นจั่งใดนี่แหละครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับเห็นบ่ครับนี่เพิ่นสิแน่นิ่งสนิทเลยครับสิบ่ขยับครับสิบ่ขยับ ถ้าเป็นระยะก่อนดักแด้นี่เพิ่นยังขยับได้ครับ ขยับเขยื้อนแต่ว่าสำคัญคือเพิ่นสิหาบ่อนปลอดภัยบ่อนมืดๆเงียบๆบ่ถูกแดดถูกฝนแล้วก็ฟักออกเป็นแมลงวันลายครับระยะดักแด้ซึ่งพอจะบินออกไปปั๊บครับว่าอันนี้อันนี้เป็นไอ้ฟักเพิ่นยังตามมาไข่เห็นบ่ครับ <laughs> ตามมาไข่ครับ อันนี้คุทางเพิ่นมาฝากไว้ ครับแม่ใหญ่เพิ่นมาฝากไว้เสียไปฝากเพิ่น แม่ใหญ่หมายกับแม่ใหญ่แหลมครับคนละคู่ทาง ก็ฝากออกเป็นโตก็ไปฝากเพิ่นครับเพิ่นก็ให้บักมี่บักม่วงมา อันนี้เขาก็ใส่ไม้รอเพิ่นก็ยังมาไข่เลยครับเห็นบ่ครับ อันนี้อันนี้ เบิ่ง ขนาดว่า เราใส่อาหารแค่นี้เพิ่นก็ยังมาไข่เบิ่งครับว่าไข่น้อยไข่หลาย ว่าไข่เป็นจั่งใดเห็นบ่ครับนี่เพิ่งวาง เดี๋ยวเบิ่งไข่เพิ่นครับ เบิ่งไข่เพิ่นนี่ครับไข่เพิ่น เพิ่งไข่ครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆครับ ว่าเป็นจั่งใดไข่มีไหมเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันครับไข่มีไหมเป็นจั่งใด หน้าตาเป็นจั่งใดเห็นบ่ครับ นี่คือไข่หนอนครับ เพิ่งไข่เมื่อกี้นี่ครับ เพิ่งไข่เมื่อกี้ นี่เพิ่งไข่เมื่อกี้นี่ครับเห็นบ่ครับ ไข่หนอน อยู่ในร่องไม้ครับเห็นบ่ครับ เพื่อทยอยไข่จนเต็มครับเต็มร่องนี่เลย ทยอยไข่มาเรื่อยๆเห็นบ่ครับไข่ ยาวๆเรียวๆครับ กับกองหนึ่งก็ประมาณหกร้อยครับ ประมาณหกร้อยใบ เห็นบ่ครับเพิ่นก็มาไข่ อันนี้เป็นเพิ่นมาฝากไว้ซื่อครับนี่ เพิ่นมาฝากไว้แต่ว่า ก็บ่ให้เสียโอกาสครับเอาไม้ มาวางไว้เทิงซี้ครับแล้วก็เฮาไว้ขูด ขูดผสม เพิ่นก็สิแทงก้นเข้าไปคือเห็นนี่แหละครับเห็นบ่ครับนี่ ตัวแม่สิแทงก้นเข้าไป แทงก้นเข้าไป ครับประมาณจักสองมิลครับมิลถึงสองมิลครับระยะห่าง เพิ่นก็สิแทงก้นเข้าไปไข่แบบนี้ครับ ไข่นี่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับ ใช้เวลาบ่โดน ไข่ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ก็สิมาไข่เติมจนเต็มร่องนี่แหละครับแล้วเราก็ไปขูดเอา ใส่มีดใส่พู่กันขูด ครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่า นอกจากเพิ่นไข่แบบนี้แล้ว อาหารล่อหลักเป็นจั่งใด บ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นเป็นจั่งใดครับ ธรรมชาติสำคัญครับ ธรรมชาติ เพราะว่าแมลงวันลายนี่เพิ่นมัก โรงบินที่เป็นธรรมชาติอันนี้ที่ใช้ต้นจังครับต้นจังนี่เราเอามาเลี้ยงก็ได้ครับ เอามาเลี้ยงให้เพิ่นงามก่อนเอาไปประดับตกแต่ง เราก็เอามาใช้ประโยชน์ก่อนคือให้ เป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาหนอนแมลงวันลายครับ แมลงวันลายครับ ให้เป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาแมลงวันลายได้เกาะกินน้ำ เกาะกินน้ำหวานได้ผสมพันธุ์ครับ แล้วก็หลับนอนกลางคืนเห็นบ่ครับเพิ่นมักมัก มักแรงครับ มักใบจังเห็นบ่ครับ เกาะกินน้ำเพาะผสมพันธุ์กัน สังเกตเบิ่งนะครับถ้าเป็นตัวผู้ก้นเพิ่นสิบุ๋มๆจักหน่อยมีสีแดงครับสีน้ำตาล ส่วนตัวแม่นี่ก้นเพิ่นสิแหลมๆครับ ก้นเพิ่นสิแหลมๆแหลมๆครับสังเกตง่ายๆครับบ่ยาก ครับไปเบิ่งในโรงบินครับมันก็เน้น ความเป็นธรรมชาติครับ ความเป็นธรรมชาตินี่สำคัญครับเฮ็ดให้แมลงวันลายเรานี่ ก็เรียกว่าบ่เครียดสุขภาพดี เขาได้บินสุดๆครับ ได้บินหาคู่ได้ผสมพันธุ์ แต่ว่าแสงแดดกับความชื้นสำคัญครับ แสงแดดนี่โรงบินเรามันต้องได้รับแสง ได้รับแสงอย่างขี้ร้ายก็จัก เครื่องมือครับอย่างน้อยครับได้รับเบิดมื้อแฮ่งดีครับวันใดที่ เห็นบ่ครับว่า แดดดีๆปั๊บนี่หมู่เพิ่นสิมา จับตากแดดครับเห็นบ่ครับนี่ เกาะเทิงใบจังครับ เกาะตากแดดผสมพันธุ์กินน้ำครับเห็นบ่ครับ แดดสำคัญอีหลี แต่ก็ความชื้นครับความชื้นนี่ก็มีส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้เพิ่นผสมพันธุ์ดีไข่ดี ใส่ ในน้ำหัวใส่หัวพ่นหมอกด้วยครับหัวพ่นหมอกนี่ มีขายทั่วไปหัวพ่นหมอกแบบนี้ครับสี สีด่าง พ่นประมาณสักเช้าสองเทื่อแลงสองเทื่อก็ได้ครับพ่นพ่นดูแฮ่งดีเขาตั้งเวลาอัตโนมัติไว้ ชั่วโมงหนึ่งให้เพิ่นพ่นหนึ่งนาทีครับหรือ สองชั่วโมงพ่นสองนาทีก็ได้ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ อันใดตันเขาก็มาถอดเป่าทำความสะอาด ครับถอดได้ครับหัวพ่นหมอก ถอดได้ใส่แรงดันบ่สูงครับใส่แรงดันบ่สูง ตั้ง timer ไว้ เห็นบ่ครับนี่ก็เบิ่งครับความสุขของแมลงวันลาย เพิ่นสิมาเกาะเต็มครับเห็นบ่ครับเกาะเกาะเทิงใบจัง เกาะกินน้ำเกาะจีบผู้สาวผสมพันธุ์ครับ <laughs> ผสมพันธุ์ครับนก บินครับ ความสุขครับก็ระวังดีๆครับระวังมดครับข้างข้างคอกข้างโรงบินนี่ก็ ฉีดเซฟฟินฉีดหยังกันมดดีๆครับอย่าให้มดเข้ามา เพราะว่าในโรงบินเรามันสิมีซาก แมลงวันลายที่เพิ่นตายครบอายุประมาณห้าถึงหกมื้อบางทีก็เจ็ดมื้อครับเพิ่นก็ตาย นั่นเดี๋ยวไอ้มดที่ขึ้นมากินมาเกาะ นี่ขนาดป้องกันอย่างดีก็ยังมีเข้ามาครับ ก็ต้องป้องกันให้ดี ครับป้องกันให้ดีแล้วก็หา ฟางให้มาห้องไว้นิดนึงครับบ่ให้เพิ่นปีกแตะน้ำเวลาลงผสมพันธุ์ที่บ่ได้ตาย แล้วก็หาไอ้เครื่องดูดฝุ่นถึกๆก็ได้ครับมาดูดเอา และดูดค่อยๆครับดูดเศษซากแมง ทีนี้มาเบิ่งครับว่าเพิ่นไข่จั่งใดครับโอ้นี่ครับ นี่คือเป็นเป็นอาหารล่อที่เฮ็ดไว้ครับ เพิ่นก็สิมาไข่แบบที่เห็นเนี่ยครับเห็นบ่ครับนี่ จับจองมองหาบ่อนไข่ ได้บ่อนก็สิแทงก้นเข้าไปแล้วไข่ครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับไข่ จักมื้อหนึ่งก็เก็บครับ ตั้งแต่ขี้คร้านก็สองมื้อเก็บก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่าอย่าให้เกิน สามสี่ มื้อเด้อครับ ถ้าเกินปั๊บเนี่ยเพิ่นสิฟักลงไปทางใน ฟักลงไปในอาหารล่อเราเห็นบ่ครับ เพิ่นก็เริ่มไข่กันอันนี้เพิ่งเก็บไปครับเพิ่งเก็บไป ไข่บ่โดนครับไข่แล้วเพิ่นก็บินออกไปทางนอกครับ สิบ่มา อยู่บ่อนนี้ครับ อยู่บ่อนนี้แต่ว่าอาหารล่อนี่ก็ สิมีส่วนหนึ่งที่เพิ่นฟักลงไปครับที่ เหลียวเบิ่งสิเห็นยุบยับยุบยับยุบยับเห็นบ่ครับในอาหารล่อ แสดงว่ามันมีหนอนส่วนหนึ่งที่เพิ่นฟักแล้วก็ลงไปในอาหารล่อเราแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ เราเปลี่ยนใหม่เอาตัวนี้ไปเลี้ยงต่อเลยครับ เอาไปเลี้ยงต่อเลย ครับเฮ็ดไว้หลายจุดครับอาหารล่อ พุ่นก็มีครับ ล่อสัตว์ย่างก็ระวังเด้อครับสิเหยียบเพิ่น ย่างก็ต้องระวัง เอาเพิ่นผสมพันธุ์เกาะกันนำพื้นครับหลายกัน ต้องระวัง ครับเห็นบ่ครับว่าต้นจังหมู่นี้เราแทนที่เราสิเลี้ยงทางนอกครับเรามาเลี้ยงในโรงบิน ให้แมลงวันลายได้เกาะได้กินน้ำได้ผสมพันธุ์ได้หลับได้นอนครับ นำเห็นบ่ครับเราก็ อาหารเราเฮ็ดไว้หลายจุดจักหน่อยครับเพิ่นสิบ่ได้ญาดกันไข่ ครับเพิ่นก็สิมาไข่อย่างที่เห็นเห็นบ่ครับ มาไข่จับจอบมองหาที่ไข่กัน แต่บ่เหมาะก็สิแทงก้นเข้าไปครับตัวแม่ ไข่ประมาณ สี่ห้า นาทีเพิ่นก็แล้ว ไข่แล้ว ประมาณ สี่ห้า เพิ่นก็สิฟักออกเป็นโตครับ ฟักออกเป็นโต ไม้นี่ก็ประมาณจัก มิลหนึ่งถึงสองมิลครับสิพอดีเลย ไม้ที่ว่าเหมาะสำหรับให้เพิ่นมาไข่ครับถ้ากว้างหลายเพิ่นก็สิบ่ไข่เด้ครับ เพิ่นก็สิเลือกบ่อนแคบๆก่อนเห็นบ่ครับนี่ ไข่สบาย ครับไข่ เอาเก็บครับเก็บไปเพาะไปขายก็ได้ครับ เขาขายกำละ ยี่สิบบาทกิโลละ สองหมื่น ครับ ขาย ก็เดี๋ยว จะน้อยก็ว่าสิแบ่งอยู่ครับสิเปิดแบ่งให้ พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงครับ เอาไปเลี้ยง ครับนี่ก็เป็น ความสุขของเกษตรกรบ้านเฮาครับเฮ็ดเกษตรกรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับให้เกิดความยั่งยืน ครับเกิดความยั่งยืนก็คือ เฮาบ่ให้สูญเปล่าครับอิหยังก็ตามที่มันเกิดขึ้น ในคอกในฟาร์มเฮา ในสวนเฮาว่าเป็นบักม่วงบักกล้วย ของทุกอย่างครับเฮามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดผลผลิต เกิดรายได้ครับ ชีวิตเกษตรที่ได้ยั่งยืนครับที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวนี่ ไปบ่รอดครับไปบ่รอด ต้องหาหลายๆอย่างมาเกื้อหนุนกัน หนอนก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่สิเฮ็ดให้เฮานี่บ่ ถิ่มเศษอาหารบ่ถิ่มเศษหมากไม้หมากไหลที่มันเน่ามันเสียบักมี่บักม่วง ครับบักมี่บักม่วง ส้มโอหมู่นี้ครับ ส้มโอบักเวอร์ ครับของที่อยู่ในสวนในบ้านแม้ต้นกล้วยครับเอามาตัดสับได้ครับ เอามาสับหมักให้เพิ่นเฮ็ด อี เอ็ม เฮ็ด อี เอ็ม ไว้ มาเลี้ยงหนอนแมลงวันลายครับ เพาะเองใส่เองครับเอาไว้เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่ดำไก่บ้านเฮาครับ ประหยัดอาหาร โดยที่เราบ่ต้องไปใช้วัสดุอื่นครับเราเน้นใช้วัสดุที่มันเสีย มันเกิดขึ้นในแปลงเราครับเอามาใช้ เอามาใช้ให้มันเกิดผลผลิตเกิดประโยชน์ ส่วนโลกบินเราก็ปรับได้ครับอาจสิใช้มุ้งก็ได้ครับไปซื้อมุ้งตลาด หลังบ่กี่บาทมากางครับแล้วก็เอา ดักแด้เข้า แล้วก็เลี้ยงปรับใช้ครับปรับใช้ประยุกต์ใช้ เพื่อให้การประกอบอาชีพของเรานั้นเขาเรียกว่ามีความยั่งยืนครับแล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขนำ การได้เห็นอิหยังที่มันมีชีวิตชีวานี่ก็คือความสุขครับความสุข ความสุขของเกษตรกร เกษตรกรเราครับมื้อนี้ก็มาเว้าสู่ฟัง ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ก้าวไปนำกันครับ ก้าวไปนำกันมีหยังก็แลกเปลี่ยนเว้าสู่กันฟัง